หอย หอย อร่อยมาก จริงๆอร่อย กินก่อน การทุ่งแก้ว โอ้ โห สวัสดีจ้าทุกคนจ้า 대박언니นะคะ 안녕하세요 여러분 วันนี้ฉันจะกิน กุ้งทางทะเลนะคะ ใส่กุ้งแล้วก็ หอยแล้วก็ ข้าวโพดนะคะ วันนี้ใส่ซอส고추장แล้วก็ พริกเผาด้วยนะคะ วันนี้ก็จะทานให้อร่อยนะคะ ลืมแล้ว วันนี้เอามาเบียร์กินด้วยอร่อยขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้แก้ว เย็นๆก็ อารมณ์ดีขึ้นใช่ไหมคะรู้ไหมคะทุกคน 짠 여러분 ชนแก้วชนแก้ว โอ้ อร่อยมาก วันนี้ ใส่ถุง <laughs> วันนี้ใส่ถุง โอ้น่ากินจังเลยฉันเคยกินกุ้งถัง ที่ 딸랏롯파이แล้วก็ตลาดหัวมุม ไปด้วยเพื่อนไทยกินครั้งแรกที่ตลาดหัวมุมค่ะ ใส่คิดว่าใส่คาเรเยอะๆก็ฉัน คิดถึงมากเลยคิดถึงมากเลยช่วงนี้ อยากไปที่เมืองไทยแต่ว่าไม่ได้ทุกคนรู้ไหมคะ ถ้า ฉันไปที่เมืองไทย อยากกิน <laughs> กุ้งสด <laughs> กุ้งสดเลย <laughs> ปูดอง진짜จริงๆอร่อยมากอะไรโคตรอะไรโคตรจริงๆ ไปกินสิกินสิกินสิก่อนกินสิก่อน <laughs> พูดหยุด <laughs> มาชิกินจ้าน่ากินจังเลยทุกคนจอนซอสโอ้โห บวมมากหน้าบวมมาก อร่อยมาก รสชาติ 딸랏롯파이รัชดา ร้านชื่อ shrimp ใช่ไหมคะรสชาติ เหมือนกันค่ะอร่อยมาก โอ้ อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก โอ้เผ็ดนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่านี่ ใส่พริก <laughs> เยอะนิดหน่อย <laughs> หอย หอย อร่อยมาก จริงๆอร่อย โอ้ยอร่อยมาก ว้าวจริงๆอร่อยมาก โอ้ใหญ่ ใหญ่มาก สุดยอด <laughs> สุดยอด อร่อยมากจริงๆ ว้าว ว้าว ฉันคิดว่าทำอาหารไทยคืน <laughs> เก่งขึ้นค่ะ <laughs> ฉันด้วยกันไหมคะ <laughs> อืม อร่อยมาก ทำยังไงดีอ่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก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  와, 진짜 맛있다. 한국 분들. 아, 나 이거 가게 할까 봐. 한국에. <laughs> จะบอกว่า ฉันจะเปิดร้านกุ้งถัง <laughs> เพราะว่าอร่อยมาก จริงๆ จริงๆ อร่อยมาก ว้าว อร่อยมาก แกงเบียร์สิ การคุณแก้ว โอ้ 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 ข้าวโพด อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก อ่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน กินก่อน ผั ผ็ด อร่อยมาก 와, 진짜 맛있다. 와, 여러분 진짜ทุกคน 와 ไม่น่าเชื่อฉันทำอาหาร นี้ใช่ไหมคะ ว้าวฉันเอามากระเทียมเจียวนะคะ ใส่นิดหนึ่ง คิดว่ารสชาติอร่อย ซื่อซื่อ ว้าว อ๋อวันนี้ที่เกาหลีอากาศ เปลี่ยวอ่ะเปลี่ยว <laughs> แปลก <laughs> เปลี่ยวอากาศเปลี่ยวอะไรวะ ใส่กระเทียมเจียว อืม อืม อร่อย อืมอร่อยมาก สามารถ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อืม ว้า ฉันคิดว่าพริกเผาและ 고추장ใส่ด้วย อร่อยมากขึ้น อร่อยมากใจทุ่งแก้ว ว้าว อืม เออ อืม อืม จานช่องแก้ว โอ้ยหมด หมด อะไร แค่เนี้ย โอ้ โอ้ อุ้ย 배불러 ทุกคนวันนี้ก็ได้ทานของอร่อยอีกแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ 안녕.